ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะนี่ก็จะเป็นที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็เดี๋ยวเราจะไปถ้ำพญานาคราชนะคะ ที่เขาบอกว่าหินงอกหินย้อยสวย แต่ว่าค่อนข้างจะมืดด้านใน ก็เดี๋ยวรอพี่เจ้าที่อันนี้เป็นรอบ 9:30นะคะ ก็ต้องบุ๊กล่วงหน้านะคะ ถ้าจะมาถ้าสมมติว่ามาไม่เกิน6 คนก็อาจจะได้เหมา แต่ว่าถ้ามีเพื่อนก็จอยกันได้ค่ะ อาจจะคนละ100เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ผมชื่อบุญถมศรีบุญนะครับ เป็นพนักงานพิทักษ์ป่า เจ้าหน้าที่ ประจำอุทยานชาติภูผาม่านครับ
จะไปในถ้ำเลยใช่ไหมคะ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลาไปถ้ำก็ประมาณ เกือบ3 ชั่วโมง
ค่ะ
2 ถึง 3 ชั่วโมงนี่แหละ แต่ว่าก็พูด เยอะไปหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อากาศข้างในนี่มันจะถ่ายเท มันจะไม่เหนื่อยนะครับนี่ก็มันจะมีถ้ำอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ถ้ำนะครับ ถ้ำแรกก็ เป็นถ้ำลายแทงภาพเขียนสีโบราณยุค 2,000 ปีคล้ายๆผาแต้มนะครับมีอุปกรณ์ทำมาหากินของคนโบราณประมาณ74ภาพอยู่ผนังปากถ้ำชื่อว่าถ้ำลายแทงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ำที่2ก็เดินขึ้นประมาณ400 เมตร ชื่อถ้ำเกล็ดแก้วถ้ำนี้ก็ปากถ้ำกว้างก็มีหินงอกหินย้อยเช่นกัน ก็เป็นความโดดเด่นในอีกระดับหนึ่งแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยได้พานักเที่ยวขึ้นไปเพราะว่ามันชันครับมันเหนื่อยครับเวลาขึ้นไปกว่าจะ
อ๋อ
เข้าถ้ำอีก
ก็จะ
เดินถึงปากถ้ำก็เหนื่อยนะครับ400 เมตรมันชันด้วย แต่ถ้ำที่3นะครับก็คือถ้ำ พญานาคราชนะครับไฮไลท์คือถ้ำนี้ นะครับเดินเท้าประมาณ300 เมตร ก็เป็นถ้ำ ที่หนึ่งเดียวในภาคอีสานนะครับ1 ใน 11 ถ้ำของประเทศไทยนะครับที่จะได้รับการบูรณะต่อไปเพราะว่าลักษณะต่างๆภายในหินนั้น ก็ นักธรณีวิทยาอะไรต่างๆมาสำรวจก็เป็นหินที่ มีคุณค่าอะไรต่างๆหลายลักษณะนะครับ ลักษณะเด่นของนั่นก็คือ หินงอกหินย้อยต่างๆนะครับมันจะเป็นคล้ายๆพญานาคบางจุดก็เหมือนหัวบางจุดเหมือนเกล็ด
เป็นแบบวิบวับวิบวับด้วยใช่ไหมคะเป็น
ครับวิบวับนี่ก็มันจะมีตรงนี้ด้วยก็คือเวลาเราส่องไฟกระทบแผ่นหินนะครับมันจะมีประกายจากแร่แคลไซต์นะครับหรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ
แววแวว ค่ะ
สะท้อนแสงไฟมันจะเหมือนเพชรนะครับเดี๋ยวพ ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ ที่เขาเล่าสืบต่อกันมาให้ฟัง เมื่อครั้งในอดีตนะครับ น่าจะ 30-40 ปีมาแล้วแหละครับ ก็จะมีพระอาจารย์จี้กงนะครับของจีนนะครับ มาบำเพ็ญภาวนาภายในถ้ำนี้ ก็พระอาจารย์จี้กงนี่แหละฝันแล้วว่านิมิตว่าถ้ำนี้เคยมีพญานาคมาอาศัยอยู่นะครับ ประกอบกับลักษณะพื้นผิว ภายในถ้ำนะครับ เป็นเกล็ดๆเป็นจักรบางจุดคล้ายเกล็ดพญานาคบางจุดคล้ายส่วนหัวส่วนลำตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าถ้ำพญานาคราชตั้งแต่นั้นมา คราวนี้พอถึงปี 2534 มีการประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปบริหารจัดการภายในถ้ำจึงนิมนต์ไม่ให้พระ มาทำกิจหรือว่ามาทำพิธีกรรมมาอะไรใดๆภายในถ้ำและไม่ให้ค้างคืนอยู่ในถ้ำ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ แล้วช่วงนั้น พระอาจารย์จี้กงก็ออกมาข้างนอกแล้วก็หายสาบสูญตั้งแต่นั้นมานะครับ คง เหลือเฉพาะร่องรอยนะครับ ตอนที่เพิ่นพำนักอยู่ภายในถ้ำนะครับ ตอนที่แกอยู่ในถ้ำนั้นก็เห็นว่าจะ มีลูกศิษย์แกจากญี่ปุ่นนะครับเขียนรูปเสือไว้ ก็จะมีรูปเสืออยู่3ตัว ตัวแรกเป็นเสือเพ่นตัวที่2เป็น ตัวพระอาจารย์จี้กงเองขี่หลังเสืออยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่3เป็นเสือตัวสีเหลืองๆแล้วก็มี ธรรมะหนึ่งประโยคนะครับ ที่เขียนทิ้งไว้ หรือว่าเป็นปริศนาธรรม เยธัมมาเหปัทวาสัพพะทนังอนันตานะครับ ที่ท่านเห็นนั้นจริง แต่สิ่งที่ท่านเห็นนั้นไม่จริง นะครับ อยู่ผนังเสาหินตรงนั้น เป็นประติมากรรมหรือว่าเป็น ประติมากรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ตามธรรมชาติอาจารย์จี้กงก็ ไม่น่าจะไปเขียนไปอะไรใส่ผนังอะไรตรงนั้นนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เราไปบริหารจัดการก็ไม่ได้ไปลบหรือว่าไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ หัวเสือก็เริ่มจะลางๆไปครับ เพราะว่าเกิดจากน้ำข้างบนไหลเคลือบลงมาอยู่ เพราะว่า ถ้ำพญานาคราชนี่เป็นถ้ำที่ยังไม่ตายนะครับ ยัง เป็นถ้ำที่เกิดอยู่เรื่อยๆ ก็มี หลายจุดนะครับ ที่มีกระบวนการเกิดของหินงอกหินย้อยอยู่ คือปัจจุบันนี้นะครับ ทางอุทยานเราก็ จะมีการปิดถ้ำนะครับ ปิดถ้ำในช่วงฤดูฝนนะครับ ปิดตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะครับ จนถึง 30 กันยานะครับ เปิดอีกทีก็1ตุลา
อ๋อ1 ตุลา
ครับ แต่ว่า
น้ำเยิ้ม
ปีนี้ก็เปิดช้าหน่อย เปิด1พฤศจิกายนครับ ปีนี้เพราะว่าตุลาก็ยัง ครับผมก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นี่เขาเรียกว่าผาตุ๊กแกนะครับ
โอเค
ตุ๊กแกนอนคว่ำนะครับ
อ๋ออ๋อตรงนี้หัวใช่ไหมคะ
ส่วนหัวอันนี้เป็นขา แหลมๆคือจะเป็นขาโต้นอนคว่ำนะครับเป็นขาหลัง แท้ที่จริงแล้วข้างในแล้วมันมีหินมีอะไรที่อลังการนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ หลังๆมานะครับกว่าที่เจ้าหน้าที่จะไปนั่นก็โอ้โหมีหลายจุดเหมือนกันที่โดนทุบ
อืม
แร่แคลไซต์ที่โปร่งแสงนะครับแหลมๆจะโดนทุบโดนหักไป
เข้าไปทำอะไรครับ
หลายจุด เอาไปทำเครื่องรางของขลังแล้วก็เอาไปทำเครื่องประดับนะครับแร่แคลไซต์ที่โปร่งแสงเนี่ยมันเหมือน
อ๋อ
เหมือนไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นหยกเหมือนคล้ายๆหยก
แม่นครับเขาบอกว่าเข้าไปขายอยู่กรุงเทพตัวนี้ ถึงแล้วครับ
ไงมีข้อมูล information
ดมยา
นมยาละอ่ะมีอะไร
ป้ายอยู่ทางด้านโน้นถ่ายป้าย
อ๋อ
ขอนไม้ก็ได้นะ
ใช้เวลาเดิน300 เมตรแต่ว่า45 นาทีนะ เป็นไข่เอาเรา
นะครับ <coughs> สิ้นสุดทางเดินรถทีนี้ก็ต้องเดินเท้า ครับ
คนละอันนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณลานจอดรถนะครับบริเวณนี้จะมีถ้ำอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ถ้ำนะครับถ้ำแรกนะครับทางด้านโน้น เป็นถ้ำลายแทงภาพเขียนสีโบราณยุค 2,000 ปีคล้ายๆผาแต้มมีรูปอุปกรณ์ทำมาหากินของคนโบราณประมาณ 74 ภาพอยู่ผนังปากถ้ำชื่อว่าถ้ำลายแทงถ้ำที่2นะครับ เดินขึ้นด้านนี้นะครับ
เกล็ดแก้ว
ถ้ำเกล็ดแก้วก็ประมาณ400 เมตร แต่ว่ามันชัน ถ้ำที่3ด้านนี้ ถ้ำพญานาคราช
ทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม เราไปกันเลยครับเดี๋ยว
ไป
ประวัติอะไรต่างๆเดี๋ยวไปถึงถ้ำเดี๋ยวผมจะเล่า
นี่ไง
ให้ฟัง
ถามคำแรกกันหนึ่ง มาเอาเรื่อง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดินป่าเท่าไหร่ก็ไม่ชิน เหนื่อยเหมือนเดิม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อันนี้ทางลงเหรอคะ
ครับ
โอ้ โหยุงเยอะ
ครับ
ปากทางถ้ำค่อนข้างแคบแต่ว่าภายในกว้าง
อืม
บอกว่าใครมาที่ถ้ำนี้ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
ไม่งั้นหัวจะแตก ต้องก้ม
ต้องก้มเข้าไป
ก้มนิดหน่อย
ปากทางนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าปู่พญานาคผู้ปกปักรักษาบริเวณพื้นที่ถ้ำแห่งนี้วันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูม่านนำนักท่องเที่ยวเที่ยวชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำแห่งนี้ ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าปู่พญานาคปกปักรักษาคุ้มครองให้รอดปลอดภัยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำร่ำรวยรวยทุกคนครับ
สาธุ
นางสาววิกาสิงห์สารกับนายขวัญพิรวัตร ที่นำทางขอให้ลูกหลานเดินทาง ปลอดภัยและลูกหลานไม่ได้งาน ขอให้เดินทางท่องเที่ยว เรียนไปอย่างหลังลื่น
เอาไม้มาจากอุทยานนะเป็นไม้แดงอย่างดี
มีขึ้นสุขภาพแข็งแรงเลย ทำก็ขอให้ได้บุญด้วยกัน มีโชคมีลาภ โอ้โห
นี่บันไดอันเดิมนะครับอันเล็กๆ5 หรือ 10 คนนี่ลงก็ใช้เวลานานกว่าจะถึงนั่นละ
อ๋อ ครับ
นี่ทำใหม่เราสะดวกหน่อย
กว่าจะได้คนของคนเนาะพี่เนาะ
ครับจุดแรกนี่จะเป็นศิวลึงนะครับหินงอก ที่ ชาวบ้านเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์เสาหินแห่งนี้
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
ก็ มีบายศรีเกี่ยวกับพญานาคเนี่ย เต็มพื้นหมดนะครับ พระกราบไหว้ก็ให้กราบไหว้อยู่ข้างนอก
อันนั้นก็ลงไปเหรอคะน่ะ
นะครับ
อืม
ครับอันนั้น
ก็ทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ
ลักษณะของหินนะครับหินงอกก็คือหินที่งอกจากพื้นนะครับยังไม่ถึงเพดานนะครับเขาเรียกว่าหินงอกอย่างแท่งนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นหินย้อยคือหินที่ย้อยจากเพดานลงมายังไม่ถึงพื้นข้างล่างเรียกว่าหินย้อย แต่ว่าลักษณะอย่างนี้นะครับเพดานแล้วก็พื้นข้างล่างชนกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเสาหินม่านหินหลักหิน
ครับ
อ๋อ
ก็ คนที่มีเซนส์เกี่ยวกับพญานาคเขาบอกว่า ตรงนี้เป็นหน้าของปู่
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
พญานาคฝั่งนี้เป็นหน้าของย่านะครับเมื่อครั้งในอดีตโอ้โหผ้าเจ็ดสีและพันเต็มเห็นนะครับมีร่องรอยแป้งความเชื่อ
อันนี้คือความสูงเพิ่มเรื่อยๆไหมคะ
ครับ
ไม่ครับอันนี้เป็น หินงอกที่ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
กระบวนการเกิดของหินงอกหินย้อยก็คือนะครับน้ำจะไหลผ่านตามรอยแตกของหินแล้วก็ย้อยลงมา
อ๋อหิน อ๋อ
ย้อยเสร็จก็หยดปุ๊บนะครับ
ครับ
น้ำจะกระเด็นตัวออกไปคงเหลือเฉพาะก้อนแร่เอาคราวนี้เรามาดูด้านนี้นะครับผู้ ค้นพบถ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติที่ผมเล่าให้ฟังก็จะมีรูปเสืออีก3ตัวตอนที่เพื่อนมาพำนักอยู่เสือเพ่นทางด้านนี้ ทางซ้าย เสือเพ่นอันนี้เป็นเสือตัวที่เองขี่หลังเสือเสือตัวที่3ทางด้านนี้
อ๋อหินก็เลย
ก็มีธรรมะหนึ่งประโยคนี่ ที่เขียนไว้เมื่อสมัยนั้น
อันนี้เขียนว่า
เยธรรมมาเหปัทวาสัพพัทนังอนัตตานะครับที่ท่านเห็นนั้นจริงแต่สิ่งที่ท่านเห็นนั้น
ที่ท่านเห็นนั้นจริงแต่สิ่งที่ท่านเห็นนั้น
ไม่จริง
ไม่จริง
เวลาเราส่องไฟนะครับกระทบแผ่นหินนี่มันจะมีประกายนะครับจากแร่แคลไซต์หรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ
ครับ
สะท้อนแสงไฟ วิบวับวิบวับเหมือนเพชรนะครับจุด
อืม
สวยมาก
ที่มีวาวนี้ก็คือไม่ให้มือเราสัมผัส
เพราะว่าเขายังเป็นยังเกิดอยู่นะครับ
ครับผม
ยังไม่ตายเนาะ
ครับ ก็มาเองเห็นไหมครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแต่มีเทียนนะครับนี่พอหยดเทียนก็หยด
อืมก็เลย
ใส่ตามหินอะไรต่างๆเป็นร่องเป็นรอย
อืม
เอามือถื
ด้านบนก็ไปลนเอาเหล็กไหลนะครับนี่
อมาถ่ายรูป
ข้างบนเหรอครับ
ความเชื่อเห็นไหมครับ แล้วก็บางจุดฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นทำนบหินปูนคล้ายเกล็ดพญานาค
อืม ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่างเราจะไปดู
โอ้ไป
ผมพานักธรณีวิทยานะครับมาสำรวจ บอกว่าถ้ำนี้จมอยู่ใต้ทะเลมากว่า350 ล้านปี
อืม
ครับก็มี ซากฟอสซิลนะครับ
เหมือนพื้น
ค้นพบ
ยกตัวขึ้นนี่เหรอครับเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
โอ้อันนี้
เดินตามร่องน้ำนั่นนะครับ
ครับ
หลายจุดก็ขึ้นไปเหยียบไปถ่ายรูปอะไรเนี่ยแต่บริเวณนี้ก็คือเขาก็จะเหยียบไต่นี่มาเลยนะ
ครับ
เพราะก็จะคิด
ซึ่งก็ไม่ควรใช่ไหมครับพี่
ไม่ควรครับเพราะว่า แค่มือสัมผัสเขานักธรณีเขายังบอกว่า
ก็หยุด มัน
ห้ามเราสัมผัสแล้วห้ามนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
ครับเพราะเขาจะหยุดเจริญเติบโตเนาะ
ครับใช่ครับอันนี้ถ้าเหยียบถ้าอะไรไปมันก็จะ
โทษนะคะ
ดำ ความสวยมัน
อืมเนี่ย
ขอโทษนะคะ
อันนี้คือรอยเหยียบนะเนี่ย
แวววาว
อ๋อนี่ดำๆนี่ใช่ไหม
ดำๆอ่ะใช่
ครับ
จะใหญ่จริง
โดนหักไป อันนี้ก็
คือแบบ
เริ่มเป็นธรรมชาติแล้วเคลือบมา สิงโตตัวน้อยที่มองเราอยู่
อ๋อสิงโตเล็ก
อ่า
สิงโตขึ้นไปข้างบนก็เป็น คนแก่นั่งก้มหน้า คนแก่นั่งกดเข่าข้างบนก็เป็นผู้หญิงนั่งก้มหน้า
เอ๊ะทำไมผมมองเหมือนเป็นนกฮูกผมมองเป็นนกฮูก
อ๋อ
อ๋อครับ
นกฮูก
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นช้างอันนี้ก็เป็นสิงโตตัวใหญ่อันนี้ก็เป็นฤาษีเป็นต้นไม้นี่เป็นผ้าม่านเบ็ดเสร็จเป็นป่าหิมพานต์ในจินตนาการ
อ่า
แต่มันสวยจริงๆนะ
อ่า
อันนี้เราไปต่อไฮไลท์ที่อยู่ด้านนี้ครับเสาหินข้างล่างก็หยดตรงนี้มันก็จะเริ่มงอกขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ กำลังอันนี้กำลังก่อตัว
อืมก็เป็นน่าจะเป็นธาตุเนาะแร่ธาตุ
ก็เลยเอาหินมาล้อมใช่ไหม
ครับล้อมไว้ไม่
ไม่ให้เหยียบ
ให้เหยียบครับ นี่มันก็ย้อยนี่ก็จะหยดอีกแล้วครับ
อ๋อนี่ข้างบน
แล้วตรงนี้ น้ำหยดเหมือนกันที่เป็นหลุมเป็นหลุมอย่างนี้แต่ว่าไม่มีแร่มาด้วย
ครับ อ๋อเป็นน้ำเฉยๆ
ครับมันก็เลยเป็นหลุมไม่มีอะไรครับผม
ก็เลยไม่มีตะกอนแบบนี้ ตะกอนธาตุ
ต่อครับมาดูที่เป็นไฮไลท์ เสาหินขนาดใหญ่
อู้ ใหญ่จริง
เป็นผ้าม่านเบคอนนะครับที่ปล่อยชายนะครับลงผิวเลย ตัวนี้เป็นผ้าม่านเบคอนที่มัดมวยไว้เป็นรอนเป็นรอนนะครับ บางคนก็บอกว่าเหมือนแมงกระพุนยักษ์
เห็น
อืม
เสาหินแท่งนี้ก็
เหมือนผ้าม่านอ่ะ
มีความสวยงาม ทั้งสี่ด้านนะครับ ข้างล่างไปดูเวทีก็ดูเจ้าหญิงแล้วก็เป็นห้องโถงข้างล่างเสร็จแล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายคือเศียรพญานาคเสร็จแล้วก็อ้อมกลับขึ้นประมาณนี้นะครับที่
ครับ
สองคนก็ control ได้ง่ายหน่อยพี่ มากับสองคน เทคเต็งก็ถ่าย เอามุมนี่ไหม
อืม
เป็นเปลือกเลยอะตรงนี้
มันผ้าม่านอ่ะ
เป็นเปลือกเลยเนาะ
ผิวเหมือนผ้าม่านอ่ะแบบเนี้ย
เออ
ม่านแบบ ระยะ
แล้วเป็นอะไรนะเขาเรียก
ยาวๆอ่ะ อืม
จีบจีบมัน
ใช่จีบผ้าม่านอ่ะ
จีบผ้าม่านพอดีตรงเนี้ย
อันนี้ก็เหมือนกลุ่มแมงกะพรุนอย่างว่าแหละ แมงกะพรุนแมงกะพรุนยักษ์
อ๋อ เออ อันนี้คือธรรมชาตินะเนี่ย
โอ้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย
ล่องเลยครับ อยู่อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแบบมัด
ครับ
มัดผ้าม่านแบบ
ผ้าไหมมัดหมี่ที่แบบกำลังจะสานนะ
อ๋อ
ทอนะ เป็นม่านอ่ะ มาจีบ
แต่จริงๆภาพมันไม่เหมือนที่เราเห็นด้วยตานะ
อืมใช่ในกล้องมันไม่เห็นไม่เหมือนตา
ในกล้องมันแบบแต่ดูด้วยตานี่คือแบบ
ให้มัน ใช่
สวยกว่าเยอะเลยอ่ะ
แบบ
เนี่ยวิบวับวิบวับ
มุมนี้ก็สวยมากนะครับเนี่ย
อืมเนี่ยมัน เป็นจีบแล้วเนาะ
บางนักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็ถามว่า เจ้าหน้าที่ได้เอาปูนอะไรมาฉาบอะไรโอ
โอ้ยใครจะมาขยันทำปานนั้นเนาะ
้ ไม่หรอกครับว่า มีธรรมชาติหมดครับที่ เจ้าหน้าที่ทำก็มีบันไดอย่างเดียวครับ ด้านนี้นะครับกำลังหันดูฝั่งนี้ก็ ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็นลานเพื่อนเจ็ดสี
โอ้บนเวที
เพราะว่ามันเหมือนเวทีนะครับ นี่ก็เป็น
อันนี้เป็นภาพวาดไหมคะลุง
สิงโต
ไม่นะ
อ๋อข้างล่างนี่ใช่ไหมคะ
มันธรรมชาติบทครับมันก็เป็นไปตาม ทั้งน้ำไหลอะไรต่างๆก็มันเป็นร่องเป็นรอยไปนะครับหินก้อนนี้ที่ปิดตรงนี้อยู่นะครับก็พังถล่มลงอย่างที่เราเห็นนะครับ
อืมหยดน้ำ อืม ครับ
ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเปิดให้มนุษย์ไปชมความสวยงามต่อไปนะครับสามารถเดินทะลุได้ถ้ำหนึ่งคือลงข้างเวทีแล้วก็เดินไปเป็นห้องโถงไปเรื่อยๆนั่นเอง
ครับ อืมครับครับ
อันนี้ผมก็จินตนาการ
ครับ
คราวนี้เรามาดูด้านนี้ต่อจินตนาการเช่นกันครับเหมือนอะไรครับนี่บางคนบอกว่าเหมือนผู้หญิงนั่งหันหลังนะครับเป
นั่น
อ๋อถ้าดูมุมนี้
็นนางคอย
เองว่า
นั่งชันเข่า
ผู้หญิงนั่ง
นั่งกอดเข่ากันไหม
เขาบอกว่าเป็นนางคอยแต่แท้ที่จริงแล้วผมว่าน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นเจ้าหญิงนะครับเพราะว่า
อืม
ข้างบนนี้น่าจะเป็นมงกุฎอยู่บนหัวนะครับเราติดตามต่อฉากด้านบนนะครับ เพราะว่าฉากด้านบนนั้นเป็นห้องบรรทมของเจ้าหญิงนั่นเองสองข้างก็เป็นเสาโรมันนะครับอันนี้ก็เป็นผ้าม่าน
ไป อ๋อ
อืม
อันนี้ในห้องนี้ใช่ไหมคะ
ข้างในก็อาจจะเป็นห้องดอน หยิกหยักหยิกหยักอย่างนี้ก็น่าจะเป็นสนมครับมีนอนเรียงรายคอยรับใช้เจ้าหญิง อันนี้ผมก็จินตนาการตามหนังจากวงตอนเช้าช่อง 7
ก็เพชรเจ็ดสี
บอกว่ามาที่ถ้ำนี้ห้ามส่งเสียงดัง เพราะว่าสัตว์ป่ากำลังพักผ่อนเห็นไหมครับอันนี้เป็นนกแก้ว
อ๋ออันนี้คือหัววาดลงนี้ใช่ไหมคะหัววาดลง
มองออกไหมครับมองออกไหมครับ
นี่ไงอันนี้ก็ปากมันเนี่ย
หัวแล้วก็วาด ศพตรงนี้
มันนอนหลับอยู่อันนี้ก็เป็นช้าง
อ๋อเออนี่ช้างอ๋อนี่
จินตนาการนะครับอันนี้เมื่อครั้งในอดีตก็จะมีพระมานั่งวิปัสสนาแต่ว่าช่วงหลังมา
บนแท่นนี่เหรอครับ
ผม ครับบนแท่นแต่ว่าช่วงหลังมานี้ผมแนะนำนักท่องเที่ยวขึ้นไปยืน
ถ่ายรูป
ตรงนี้ก็ทำท่าทำทาง ด้านหลังกรอบผ้าม่านของข้างนี้เป็น
อืม
background ผมก็ส่งไฟใส่คราวนี้เงาก็ออกอันนี้ก็เป็นไฮไล
อืม
ท์จุดถ่ายรูปแห่งใหม่
อ๋อ จริงภูผาม่านอาจจะไม่ได้มาจากภูเขาอย่างเดียวก็ได้ อาจจะมาจากนี่แหละหิน
ม่าน ในถ้ำ
ที่เป็นผ้าม่าน
วังหล่อลื่น
เราลื่นแน่ๆเลย ต้องดับไฟก่อนใช่ไหม
โอเคครับผม
เฮ้ยมีเงาอย่างว่าเท่เดียวป่ะ
โอ้แต่สูงมากเลย
อืม
หินย้อย
โถงใหญ่
ต้นนี้ระหว่างมีงาน ตำรวจทะลุถ้ำทางด้านนี้เห็นไหมครับ
ครับ
ก็มีร่องรอยการทุบการหักนักท่องเที่ยวบ้างหรือว่าเป็นชาวบ้านอะไรนะครับที่ความเชื่อเขาจะเป็นทำเอาไปทำเครื่องรางของขลังไปทำเครื่องประดับ
ครับอ๋อนี่อ๋อนี่
เดี๋ยวผมจะเอาไฟส่องให้ดูนะครับมันจะโปร่งแสงลอง
เออนี่
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟกัน
อืม
ชัดแล้วครับโปร่งแสง
อ๋อ
โปร่งแสง
เขาก็เลยเอาไป
อืมเหมือนอารมณ์แบบเป็นหยกอ่ะ
ครับแรกเสาไฟ ที่บริสุทธิ์ถ้าอย่างนั้นนะแท่งนี้ทั้งแท่งเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้
ถ้าใช่นี่ก็คือหมดเลยนะเนี่ย
โคมไฟครับ
แต่ดูผิวด้านในเหมือนกระจกรถที่แบบถ้ามันแตกมันจะแตกเป็นแบบก้อนๆอ่ะ
อืมเปาะๆเนาะ
เหมือนน้ำตาลอ่ะ
นี่ก็โดนหักไปทำ ไปเลย
น่าจะปาดไปเลย
ครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับเป็นธรรมดา
เป็นอันนี้เป็นหินปูนไหมคะเนี่ย
ครับเป็นหินปูน ครับ
อันนั้นข้างในน่าจะใช่ด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
น่าจะเป็นทั้งก้อนเลยเนี่ยดูดิ
พาไปดูไฮไลท์
ครับ
ท้ายของตรงนี้
อะไร
เขียนนานแล้ว
คือ สออะไรนะสอนอ
บนมือบน ดูดิ ยาวเลย เป็นพญานาคกำลัง บนเสา
อืม
เลื้อยขึ้น
ไปแล้ว
ครับ
ไปไหนครับพญานาคเลื้อยไปไหน
ไปแล้ว
เลื้อยมาทับเต่าตัวนี้อยู่นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นหางนะครับนี่อันนี้เป็นเต่านะครับ
อ๋อไม่ต้อง
จินตนาการ ปู่กับย่าสองคนนะครับนี่นั่งตรงนี้เป็นคนนึงเป็นปู่หันหน้าทางด้านโน้น
ครับ
เป็นย่านี่ก็จะมองดูเต่าตัวนี้มองนะครับหินสองก้อนที่ติดกันอยู่ เหมือนปู่กับย่า ใกล้กับเศียรพญานาคทางด้านนี้ก็จะเป็น ปากปลาฉลามนะครับ โลมาตัวนี้ก็กำลังจะกินเหยื่อนะครับอยู่ในปากปลาฉลาม นี่ครับ อันนี้เป็นด้านที่สี่ของเสาหินแท่งนี้ก็จะมีลักษณะที่มีความสวยงามทั้งสี่ด้าน
เป็น
ใกล้ถัดกันมาด้านนี้นี่เป็นด้านหลังของเจ้าหญิง
อุ๊ย
ข้างบนก็จะ เป็นบริวาร
อันนี้เหมือนตานี่จมูกอ่ะ
ของเจ้าหญิงนะครับร่องรอยอยู่แล้วก็สัพพเวสีคอยรับใช้เจ้าหญิง ร่องรอยอยู่ด้านบนนะครับ ใกล้ ถัดจากเจ้าหญิงมาปุ๊บมานี่ก็เจอช้างแมมมอสตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้กินอ้อยซะนานนะ ผอมหมดเลยนี่ครับ
มีเป็นผสมผสมเนาะ กี่ปีเนาะก็จะได้ขนาดนี้
จน ไปบรรยายมันเป็นคล้ายๆเป็นการ คนก็เริ่มรู้จัก ไปเรื่อยแต่ว่าในทางกลับกันก็คือเรา มันเปิด อย่างเป็นทางการไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน ไปแบบอู้แต่ว่าไปแล้วมัน ก็ดีอยู่ประทับใจทุกคนอ่ะมันแบบมันม่วน มันทั้งหินที่เป็นธรรมชาติคนไม่ค่อยได้ไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ข้างล่างมันจะเป็นห้องหินยุบ
ครับ
เหมือนตุ๊กตา
ก็จะจินตนาการว่าเป็นปู่กับย่า
ปู่ย่าอ๋อ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะด้านหน้า
นี่เป็นผู้หญิงหน้าหลังเป็นผู้ชายเห็นไหมครับ
ด้านหลัง
ผู้ชายนี่ฟันไม่มีนะครับแก่ไร
เหมือนมีหนวดเขา
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคะหนวดเขาแล้วก็ใส่เหมือนใส่หมวก
ครับครับ ใส่หมวกเลยครับ มองเต่าตัวนี้อยู่
ปู่ย่าเฝ้าถ้ำ
ครับดูใกล้ๆนะปาก อันนี้ก็เป็นปลาโลมา เห็นแต่หัว
โอ้ถือว่าคอตัง เขาเรียกว่าสูงจนคอตังบา
เงียนไร
เนียนหลายจะว่าแบบโอ้ สูงแห้ง
แต่ก็มีเห็นไหมครับบางกลุ่มที่มานี่เจ้าหน้าที่มันพามาก็
ไปเหยียบ อืม
จะเหยียบไปเงี้ย
ก็จะว่าอยากสวยๆใกล้
อยากถ่ายใกล้ๆแล้วนะ
บางทีก็ขึ้นไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยพอเหยียบไปแล้วมันก็จะดำอะไรไปเงี้ยครับ ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้นะครับมันจะเห็นริ้วผ้าม่านลงมาถึงหัวเลยครับ
ครับ
ๆโอ้
ข้างบนครับ
นี่แบบใกล้ชิดเลยอะ
บนหัว
เออสวยดีนะ
โอ้ ก็สรรสร้างธรรมชาติ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเราอยู่ในผ้าม่านเหมือนที่แบบบ้านที่แบบมีผ้าม่านแล้วเราก็มาเล่นกันนี่
ซ่อนแอบในผ้าม่านเลย
ซ่อนแอบ
ลัดอีกช่องที่ตรงผมไม่พามา
ครับ เอาช่องลับ
นี่ข้างล่างจะเป็นผ้าม่าน
มาทางลับ
สวยเลยตรงนี้ เท่
จะเห็นบันได
แต่ว่าเห็นหินน้อยไปหน่อย
ครับ
สวยมาก
นี่ก็เป็น ห้องโพรงห้องที่6ห้องปรักหักพัง ข้างในนั้นจะ มีหิน ถ้ำที่พังถล่ม
อ๋อเนี่ยอันนี้ก็เป็นรอยมันแตกใช่ไหมคะเนี่ย
รอยเลื่อน
อ๋อรอยเลื่อน เลื่อนแตกเยอะอยู่ด้านล่าง
รอยเลื่อน
เฉือนปุ๊บ
แต่มันทรุดลงไงครับ
ครับ
อันนี้
ไม่รู้เกิด
คือจะขึ้นอีกไหมคะพี่อันนี้จะย้อยอีกไหมคะดูใหม่ๆน่าจะย้อยไหม
ย้อยไหมแต่ไม่เห็นน้ำนะน่าจะหยุดแล้วมั้ง
ไม่นะครับ แต่ว่าก็ อาจจะมีเคลือบบ้างเพราะว่ายังมีแวววาวอยู่
อันนี้ก็รอยสุดเนาะ
สุด ก้อนนี้สุด ร่องตรงนี้
ท่าน
มันเริ่มจะโดนเคลือบใช่ไหม
ดูข้างบันไดเห็นไหมครับบันไดก็จะมีเพชรเหมือนกัน
บันไดมีเพชรค่ะ
จากหินธรรมดา
เห็นไหม
เอาจริงก็เหมือนก้อนเกลือนะ
ก้อนเกลือก้อนน้ำตาลอะ ผงชูรสอะไรเงี้ย
ก้อนเกลือที่แบบเกลือที่เขาทำนาเกลือ
โดนทุกปีทุกปีอยู่ที่เดิมอะครับเนี่ย
เนี่ยมันเป็นรอยน้ำอะ
ครับ24 ปีแล้ว
ในกล้องเห็นเลยป่ะเนี่ย
หินก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็อยู่อย่างนี้
ในกล้องเห็นยับยับยับ
แต่ว่าอันนี้มันจะเริ่มเยอะขึ้น
ลูกมันด้วย
หินกลม มองดีก็เหมือนปะการังอยู่นะปะการังใต้น้ำอะ ขึ้นแล้วไปสู่แสงสว่าง